สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมทำซิงค์อีกนะครับผม วันนี้ก็ติดวงกบแล้วก็จับเซี้ยมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็วันนี้พามาดูการตั้งวงกบนะครับผม ก็ได้ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็นี่ครับ2บาน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับผม อ่างล้างจาน ครับผมก็ตั้งวงกบแล้วก็จับเซี้ยมนะครับผมแล้วก็ฉาบต้องฉาบก่อนนะครับผมจับเซี้ยมเสร็จต้องฉาบถึงจะปูกระเบื้องนะครับผม ไม่งั้นก็จะปูลำบากนะครับผม ปูยาก นะครับผม จับเซี้ยมแล้วก็ฉาบนะครับ งานเซี้ยมสำคัญนะครับผมการทำเคาน์เตอร์นะครับผมเป็นงานละเอียด ต้องจับเซี้ยมก่อนนะครับผม เวลาเราปูฉาบเสร็จปูกระเบื้องจะได้ง่ายนะครับผม ก็ยาว3.50 เมตรนะครับ สูงก็80 เซนนะครับผม ความกว้างนะครับผมก็กระเบื้อง60นะครับผม60พอดีเลยนะครับผม ความกว้าง นะครับผม ความกว้างอยู่ที่60นะครับผมกระเบื้องแผ่นหนึ่งพอดีนะครับ เคาน์เตอร์ซิงค์นะครับผม ทำแบบไม่ยุ่งยากนะครับผมสามารถทำเองได้นะครับผม เข้ามาดูแล้วก็ศึกษาทำเองได้นะครับผม นะครับผมพื้นที่จำกัดนะครับผม เลยได้ประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ตั้งวงกบแล้วก็จับเซี้ยมนะครับผม ก็ฉาบภายในฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เริ่มฉาบอยู่ ตอนนี้ช่างก็เริ่มฉาบนะครับ ครับก็ เดี๋ยวรอติดตามตอนปูกระเบื้องนะครับผม เดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆนะลงคลิปไปเรื่อยๆให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงการตั้งวงกบเสร็จแล้วก็จับเซี้ยมนะครับผมแล้วก็ฉาบ ครับผม ทำแบบเรียบง่ายนะครับผมเป็นตัว L นะครับ นี่นะครับผม ข้างในก็ ปูเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ปูนะครับ วงกบก็เป็นวงกบไฟเบอร์นะครับธรรมดานะครับผม ไฟเบอร์นะครับผมสำเร็จรูปเลยนะครับ ความสูงอยู่ที่ 65 เซนนะครับผม กว้าง 85 นะครับผม ก็ชุดตัวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม สูง 65 ความกว้างอยู่ที่ 85 นะครับผม ชุดตัวนี้อยู่ที่หลักพันนะครับผม ประมาณ 1,200 นะครับ ชุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ทนอยู่ครับผม เป็นไฟเบอร์นะครับผม ไม่ใช้พลาสติกนะครับผม ไฟเบอร์ เป็นบานคู่นะครับผม ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ